สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งบักเขือเทศอีกแล้วครับ รอบนี้ สิเก็บวันจันทร์ครับเนี่ย โอ้ตายแล้วครับต้น ต้นนี้มันตายครับ เชื้อรากิน แห้งเลยครับ นะครับรอบเก็บวันจันทร์ครับ สองพวงแล้วสุกสองพวงแล้ว สองพวงคือ นี่พวงหนึ่ง พวงสอง น่าสิจัดเต็มอยู่ครับรอบนี้ นี่ดอกเจ็ดแปดเหรียญครับ แปดเหรียญก็ประมาณ หกเจ็ดตันนะ ครับ สวนนี่ตายหลายครับ เนาะ โคนจุกโบกเลย ครับ อากาศร้อนก็สุกดีขึ้นเรื่อยๆครับ มันซุ่มมันตายนี่มันมันเป็นช่วงหน้าหนาวครับอากาศมันชื้นแรง ครับ หน่วยพอดีงามครับบ่ใหญ่เกินไป ผู้ใดมักกินเด้เนาะ ว้าว กินบ่เป็นนำเขาครับ พวกนี้ ยามนี้ก็บ่งามปานใดครับมันด่าง มีขาวๆ ครับ ลายๆจุดๆแบบนี้ก็บ่เอาเด้อครับ ยามเก็บนะ เพิ่นว่าราคาบ่ดีเนี่ย จุดๆเขียวๆเนี่ย เพิ่นสิเอาถิ้ม รอบเก็บวันจันทร์ครับ ต้องแดงๆนั่นนี่แหละครับ แดงๆ ส้มๆนี่ก็ได้ครับ หน้าร้อนแล้วเก็บส้มได้ เพราะว่ามันสิสุกเร็ว แบบนี้บ่เอาครับเนี่ย แบบนี้บ่ได้บ่ผ่าน โอ้ไปทางปุ่นงามครับ ดกคักพี่น้องตะวันซ่อน ปลูกไปบ้านเฮาเด้เนาะ เรื่องระบบน้ำ เพิ่นให้น้ำหยดครับ ให้ตรงต้นตรงต้นเลยเด้อนะ ปุ๋ยหยังก็มานำน้ำเบิดครับ ครับมาเบิ่งอีกร่องนี่ครับโอ้ย แดงจึงคืง โอ้ยฝนตก น้ำหัวหน่อยใส่ครับเปื้อนขี้ตมเลย ฝนตกแห้งครับมื้อวานบ่ได้เข้าสวน นายจ้างสั่งนอนเลยฝนแห้ง บ่มีคนอยู่สวนบาดนี่ ผายาง น้ำขังอยู่ผายางครับ หลังคาพับลง อยู่อีกสวนหนึ่งนี่พับเป็นแถบเลยครับ คันคนอยู่ก็พอได้เจาะน้ำออกเนาะ อันนี้เรียบร้อยเลย โอ้งามครับ อีกป่าหนึ่งครับอยู่อยู่ฝั่งตรงข้าม สิเก็บวันศุกร์นี่ครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวสิย่างไปพาย่างไปเบิ่งครับ ส้มปลานี่ก่อนครับ ปลานี่สิเก็บทีหลัง เก็บวันจันทร์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มะเขือเทศงามๆนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปนอนเว้นก่อนครับ สวัสดีครับ